สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง โดมแล้วเรียบร้อยนะครับผม หรือว่าบ้านแพงนะครับ โกสุมพิสัยมหาสารคามบ้านพักของเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้เราไม่มีงานนะครับ เรา
โอ้ยแม่หาบักโดนนึงก็บ่ลงรถมาว่ามันเก็บของยังคือรถมาเข้าโดนแน่แท้
ไปถ่ายเอ็มวี เบิดมือ ครับ อ๋อผม
สวัสดีค่ะ
ผมพับเสื้อผ้านั่นเด้
โอ้พับเสื้อผ้าแม่ว่าจะมือจะพับแต่มันบ่ฮ้อนบ่พับตัวนี้แต่ละพับเดียวเอาลงล่างของแม่บ่ล่ะ
ก็เอาลงลังแม่ล่ะ
เออแยกลงล่างไปแล้วแม่มันจะตามรถไปแล้วมั้งนี่ตะกี้นกเต็มรถเลยอย่ามองไปล่างเลยผ่าคุ้มเปิดออกเบิดเลย
ขี้นกจั่งใดก็คลุมผ้าไว้อยู่แม่นบ่
ลมฝนพายุครับมันเปิดออกเบิดเลย
บ่
อืม เอารถออกไปได้
โอ้ยหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าว
เนี่ยเอาชาเย็นแก้วนึงนะคะ บอกรถไม่ว่าคันนี้บอกรถคันไหน
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับคันไหนบอก
สวัสดีครับ
บอก
อืมคิดฮอด
อื ม
คิดฮอดที่เตรียมตัวแล้วที่เดินทางแล้ว
เอา
ครับ
คันนี้บอกคันใหม่
ครับทั้งหมดครับ ทีมทีมวงสองจะออกแล้วออกเดินทางแล้ว
อ๋อ
จะไปศรีสะเกษ
เอามือนี้
คุณแม่ไปไหนพรุ่งนี้
เอามีแถวคอนแก่น
คิดฮอดแล้วบอกว่าโดนสักสามร้อยนะ
ขาขากันแล้วขากัน
โอ้ยคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอด
เดี๋ยวว่าแอบกินหอดหลาย
เอาก็คิดฮอดแม่ผมคิดฮอดแม่นะ
จ้า
ผมมีคนหยอกนะ รถใหม่ๆเลยจ้าที่นิวเลย
เออ ไม่รถไม่
รถใหม่ของวงสองบ่หรือวง
โอ้วง
วงหนึ่ง
บ่มันวงแรกบ่วงสองบ่วงรถใหม่ วงสองบ่ วงหนึ่งพันหนึ่ง บ่โอ้ วงละขั้นวงละขั้น วงสองไม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะ
เอาตังสีมาก่อนมัดไว้
แม่รถออกได้แล้วบ่นี่
บัวตาไปอยู่
เอ้ย <coughs> นอนในรถเบิดมือเบิดเว้น
ได้วนหัววันเฮาละ
เอามาโดนน้ำแน่
อยากไปเมืองงานอยากไปเบิ่งของกับนั่นนี่
นี่เป็นรถของวงสองนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์
ไปมาแล้วไป เนี่ยประมาณนี้นะ ไปเข้าไป เอาเชือกมาไว้ด้วย เชือกมา standby ไว้ด้วยเชือก ว่าสังสีมันอยู่ข้างใน แอน
ธรรมดาแหละเอามาได้พ่อกัน คุณได้พ่อกันทุกมือเนาะ เออ ก็อยากให้พ่อกันกัน อันนี้ทีมลงลังมันก็ลงลังชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับใครอยากซักชุดเต้นชุดลำนะครับ ก็เอาไปซักได้ ผมก็สิซักคือกันล่ะพี่น้องชุดเหม็นแห้งนะ ถ้ามีเวลา พี่ฮอดแต่ยามใดครับ
ฮะ
อย่าว่ามาตั้งแต่เช้าๆ
บ่ อั่น พาไป อั่น ศรีบุญเรืองอยู่แหม ก็หัวแต่มาฮอดคือกัน
อ๋อครับ
เออ ไปบ้านป้ามาพอดีนะ กำลังสิออกไป สิกลับไปหาคุณเปาเลย
ผม นอนอยู่ในรถบัสเบิดมื้อแล้วเขาจักเขาเจ้าพาไปไสแหน่
บ่ อืม
บ่ได้ลงเลยครับ
อันนี้ถ่ายแล้วก็มาเลยบ่
แม่นครับ แต่ว่าน่าจะแล้วช่วงค่ำๆล่ะผมว่า <laughs>
โอเคครับ
ครับผม
ครับผม
<coughs> โอ้ยมีแต่ชุดซักตากเต็มเลย เอาไปบ่ได้
กินกับเขา มันก็บ่ได้กินหรอก
เอากินก็ไปกินตั่วข้าวซื่อๆก็มีแต่เซเว่นเท่านั้นแหล้วเวลานี้ ครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ